จะประสงค์พระพุทธองค์ทรง เป็นนิพพานให้พระอานนท์ พระอานนท์กราบทูลอาราธนา อาราธนาพระทศพล ดำรงพระชนม์อยู่จนหนึ่งกัป ไม่ด่วนลาลับ โอ้ย ลาลับธาตุขันธ์แตกดับปรินิพพาน ด่วนนิพพานแต่พระอานนท์ ท่านนั้นกลับพลันนิ่งเฉย มิทูลอาราธนาเลย เพราะมิเคยจะเข้าใจ จะเข้าใจนิมิตโอภาสที่พระทรงชัย ทรงได้กระทำไปถึง